หลายพันปีก่อน โลกได้เกิดสงครามนิวเคลียร์ทำให้อารยธรรมมนุษย์หายไปในชั่วข้ามคืน เผ่าพันธุ์เอลได้เข้ามาแทนที่ พวกเขากลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบนโลก ส่วนมนุษย์ที่เหลือรอด โท และก็อบลินล้วนไม่สามารถเทียบเคียงได้ เพราะหลังจากสงครามครั้งล่าสุดสิ้นสุดลง เผ่าเอลได้ใช้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ผนึกเผ่าปีศาจซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา ไว้ในดินแดนต้องห้าม แต่ตอนนี้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลับเริ่มเหี่ยวเฉาลงโดยไม่ทราบสาเหตุ ทุกครั้งที่ใบไม้ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ร่วงหล่น มันเป็นสัญญาณว่าปีศาจที่แข็งแกร่งตนหนึ่งได้ทำลายผนึกออกมา และสิ่งที่อันตรายยิ่งกว่านั้นก็คือเหล่าเอลที่ได้อยู่อย่างสงบสุขมาหลายพันปี ได้ลืมวิธีการใช้เวทมนต์ไปแล้ว เมื่อเผชิญกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ เผ่าเอลจึงได้เลือกนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเจ็ด คน เพื่อให้พวกเขาค้นหาวิธีช่วยเหลือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และช่วยเหลือเผ่าเอลทั้งหมด จากนั้นนักรบแต่ละคนก็ได้สัมผัสต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แต่เมื่อเจ้าหญิงฮารี่วางมือลงไป ทันใดนั้นพลังลึกลับก็ส่งเธอไปยังดินแดนแห่งภาพลวงตา ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นเดิมที่เห็นกลับเหี่ยวเฉา ระหว่างสวรรค์และพื้นดินมืดมิดไปหมด ทั่วทั้งทวีปดูราวกับนรกบนดิน เหล่าปีศาจกำลังสังหารหมู่เผ่าพันธุ์เอลอย่างบ้าคลั่ง ฮารี่ตกใจกลัวกับภาพที่เห็นในดินแดนแห่งภาพลวงตา เรื่องทั้งหมดนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อกลับสู่โลกความจริง ฮารี่ก็รีบวาดภาพปีศาจที่เธอเห็นออกมาทันที แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงดังขึ้นในหัวของเธอ เรียกเธอไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง ฮารี่สัมผัสต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง และในภวังค์ครั้งนี้ เธอเห็นว่าแฟนหนุ่มของเธอถูกเธอเองฆ่าตาย ถึงแม้จะไม่รู้ว่าทำไมต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ถึงได้บอกเรื่องพวกนี้กับเธอ แต่เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของแฟนหนุ่ม ฮารี่ก็ตัดสินใจที่จะออกจากอาณาจักรเอลหยกก่อน และในเวลานั้น ห่างจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปหลายร้อยลี้ภายในถ้ำน้ำแข็ง ชายผู้หนึ่งเปลือยท่อนบนหลับไหลมาหลายร้อยปี เขาลืมตาขึ้นอย่างกระทันหัน ลากแขนขาที่แข็งทื่อค่อยๆคลานลงจากเตียงหิน บาดแผลที่เต็มตัวเขา แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ธรรมดา จากนั้นชายคนนั้นก็ร่ายมนต์ออกมา ด้ามดาบในมือของเขากลายเป็นดาบยาวในทันที และชายผู้ใช้เวทมนต์คนนี้ทำไมถึงตื่นขึ้นมากระทันหัน ชายที่เปลือยท่อนบนอยู่ในถ้ำน้ำแข็ง และหลับไปเป็นร้อยปี ทันใดนั้นเขาก็ถูกปลุกขึ้นมาด้วยพลังลึกลับ เขาค่อยๆท่องคาถา ทันใดนั้นดาบยาวก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา จากนั้นเขาก็มาถึงอาณาจักรเอล ทหารยามพยายามจะเข้ามาขัดขวาง ชายคนนั้นปล่อยพลังคลื่นต่ำส่งทหารยามกระเด็นออกไปหลายเมตร หลังจากได้เห็นพลังของชายคนนั้น องค์ชายข้างๆรู้สึกตึงเครียดขึ้นมาทันที ในตอนนั้น ชายคนนั้นค่อยๆถอดหมวกออก กษัตริย์ทรงตกพระทัย ปรากฏว่าชายคนนั้นชื่อเฮกริด ทั้งสองเคยรู้จักกันมาก่อน และเฮกริดเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยของโลก ที่สามารถใช้เวทมนต์ได้ เขาบอกพระราชาว่า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้องมีปัญหาแน่ๆ ตัวเขาเองถูกเรียกให้ตื่นขึ้นมาโดยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่ไฮกรารับรู้ด้วยมือของเขา เขาบอกพระราชาว่า ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเหี่ยวเฉา เหล่าปีศาจในแดนผนึกกำลังเริ่มเคลื่อนไหว ตอนนี้ทุกครั้งที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ร่วงหล่นแม้แต่ใบเดียว ล้วนเป็นสัญญาณว่าปีศาจร้ายที่ทรงพลังกำลังหลุดพ้นจากผนึกทั้งนั้น ดังนั้นพวกเราต้องรีบรวบรวมกองทัพโดยทันที แต่ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นกลับไม่ใส่ใจ คิดว่าเฮกอนกำลังพูดเกินจริง เมื่อเห็นว่าไม่มีใครเชื่อเขา เฮกอนจึงได้แต่จากไปด้วยความโกรธ เขาเตรียมที่จะทำตามคำแนะนำของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อตามหาชายคนหนึ่งที่ชื่อโรน แท้จริงแล้วโรนเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของตระกูลชานารา และมีพลังเวทมนต์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เพียงแต่จะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงถึงจะปลุกพลังได้ ในเวลานั้นโรนกำลังเฝ้าดูแลแม่อยู่ข้างเตียง เนื่องจากแม่ของเขาป่วยหนัก แม่ของเขารู้ตัวว่ามีเวลาเหลืออยู่น้อยเต็มที จึงได้นำเอาก้อนหินเอลสามก้อนออกมาแล้วบอกกับโรนว่า ก้อนหินเหล่านี้มีพลังเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมาก แต่ลูกต้องศึกษาหาวิธีการใช้มันด้วยตัวเอง พูดจบเขาก็จากโลกนี้ไป แท้จริงแล้วโรนไม่เชื่อในเวทมนต์ เขาตั้งใจจะเอาศิลาวิเศษไปเป็นค่าเล่าเรียน เพื่อไปเรียนแพทย์ต่างถิ่น แต่ระหว่างทาง เขาได้พบกับเด็กสาวมนุษย์คนหนึ่งชื่อเฮอร์ไมโอนี่ เฮอร์ไมโอนี่ชวนเขา โรนจึงไปเล่นไพ่ที่บ้านของเธอ แต่ไม่คาดคิดว่าเฮอร์มินจะเป็นคนเร่ร่อน เธอทำให้โรนสลบแล้วขโมยศิลาวิเศษไป วันต่อมาแฮกริดก็พบโรน และบอกเล่าเรื่องชาติกำเนิดของเขา เพื่อให้โรนเชื่อในเรื่องเวทมนต์ แฮกริดจึงเตรียมพาเขาไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของโลกเวทมนต์ ส่วนอีกด้านหนึ่ง ใบไม้ใบแรกบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เริ่มร่วงหล่น พื้นดินในเขตต้องห้ามสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ตามมาด้วยเสียงระเบิด สิ่งที่ทำลายผนึกออกมาได้คือจอมมารโวลเดอร์มอร์ต แต่เนื่องจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เหี่ยวเฉาโดยสมบูรณ์ โวลเดอร์มอร์ตที่อยู่ในสภาพอ่อนแอ จึงทำได้เพียงปลดปล่อยวงเวทเพื่อป้องกันตัวเอง จนกว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จะตายสนิท ในตอนนั้น รอนกับเพื่อนอีกคนมาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเวทมนต์แล้ว แฮกริดร่ายเวทมนต์ทันที การกระทำทั้งหมดนี้ทำให้รอนถึงกับตะลึง ในที่สุดเขาก็เชื่อในเวทมนต์ ส่วนจุดประสงค์หลักที่แฮกริดมาที่นี่ ก็คือการตามหาหนังสือเวทมนต์เล่มนี้ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้รู้จักหนังสือว่า เมื่อต้นเทพเหี่ยวเฉา ดอกไม้ดอกหนึ่งจะให้กำเนิดเมล็ดพันธุ์ และนักรบแห่งเผ่าเอล จะต้องโยนเมล็ดพันธุ์นั้นลงในไฟเอ็กแห่งประการกะลมก่อน จากนั้นจึงนำมันกลับไปไว้ในต้นเทพ ด้วยวิธีนี้ต้นเทพก็จะเกิดใหม่ และผนึกปีศาจอีกครั้ง ดังนั้นภารกิจหลักตอนนี้คือการปกป้องนักรบทั้ง เจ็ดทั้งสองคนรีบออกเดินทางไปยังพระราชวังเอลทันที แต่ในตอนนั้นเอง ใบไม้ก็ร่วงลงมาจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกใบหนึ่ง ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นอะไรอีก ปีศาจร้ายที่ทรงพลังได้ทำลายผนึกออกมา ที่นี่คือดินแดนต้องห้ามที่ผนึกปีศาจร้ายเอาไว้ พลังอำนาจชั่วร้ายอันแข็งแกร่งพุ่งออกมาจากใต้ดิน เห็นว่าเมตามอนได้ทำลายผนึกออกมา ภายใต้คำสั่งของโวลเดอร์มอร์ตได้แปลงร่างเป็นแฮร์รี่ แอบลอบเข้าไปในอาณาจักรเอล จัดการนักรบทั้งหมดในพริบตา เมื่อแฮกริดและเพื่อนอีกคนมาถึงอาณาจักร นักรบทั้งหกคนก็ถูกฆ่าตายไปแล้ว มีเพียงแฮร์รี่ที่รอดชีวิตมาได้ เพราะออกจากพระราชวังไปก่อน ทุกคนพบจดหมายที่แฮร์รี่ทิ้งไว้ เมื่อรู้ว่าเธอไปอยู่บ้านป้าของเธอ เพื่อปกป้องแฮร์รี่จากอันตรายของปีศาจ เอส แฮกริดจึงรีบพารอนไปด้วย และไปหาป้าของแฮร์รี่ หลังจากรู้ที่อยู่ของแฮร์รี่จากปากของป้า รอนก็รีบตรงไปที่นั่นทันที เพื่อให้แน่ใจว่าแฮร์รี่ปลอดภัย แต่กลับบังเอิญไปเจอเหตุการณ์ยั่วยวนใจเข้า รอนมองจนตาค้าง เธอล้มลงไปกองกับพื้น พอเขาลุกขึ้นมาอีกครั้ง แฮร์รี่ก็หายไปใต้น้ำตกแล้ว ทันใดนั้นรอนก็หันกลับไป เห็นอีกฝ่ายถือดาบจ่อมาที่คอของเขา รอนรีบบอกจุดประสงค์ที่เขามา แฮร์รี่จึงลดความระแวงลง ในขณะเดียวกัน ใบไม้ใบที่สามของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ร่วงหล่นลงมา ครั้งนี้สิ่งที่หลุดพ้นจากผนึกคือกากอยหินที่มีความสามารถในการบิน มันหาที่นี่เจอในทันที เอสที่โหดร้ายทำร้ายป้าของฉัน ในเวลาเดียวกันกากอยก็พบรอนกับอีกคนที่รีบกลับมา มันบินตรงไปหาแฮร์รี่ทันที ในช่วงเวลาคับขัน แฮกริดกระโดดออกมาพร้อมดาบเวทมนต์ยาวในมือ ใช้เพลงดาบดอกบัวเขียวสังหารกากอย แต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้ พวกเขาจึงพาแฮกริดกลับไปที่ถ้ำน้ำแข็ง จากนั้นรอนก็กระโดดลงไปในแม่น้ำทันที เพื่อหาโคลนมาช่วยรักษาแฮกริด แต่ในตอนนั้นเอง เฮอร์ไมโอนี่จอมพเนจรกลับจับแฮร์รี่ไป ปรากฏว่าหัวหน้าคนพเนจรหลังจากได้หินเอลมาแล้ว กลับไม่รู้วิธีใช้ จึงได้แต่ขู่รอน ให้บอกวิธีใช้ แต่ไม่นึกเลยว่า ตอนกลางคืนแฮร์รี่จะกลับมาจับเฮอร์ไมโอนี่เป็นตัวประกัน เพื่อบังคับให้หัวหน้าปล่อยรอน แต่หัวหน้ากลับไม่สนใจชีวิตของเฮอร์ไมโอนี่เลย ในขณะที่แฮร์รี่จนปัญญา ก็มีเสียงคำรามดังมาจากท้องฟ้า กากอยอีกตัวหนึ่งไล่ตามมา และศิลาอาถรรพ์ในมือของรอนก็เปล่งประกายออกมา เขาจึงกำหมัดเล็งไปที่ปีศาจทันที พลังเวทมหาศาลถูกปล่อยออกมา เผากากอยจนกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา ส่วนรอนก็หมดแรงและสลบไป หัวหน้าเห็นดังนั้นจึงคิดจะเข้าไปแย่งชิงเอลสโตน โชคดีที่แฮกริดใช้พลังเวทมนต์ในถ้ำน้ำแข็งรักษาอาการบาดเจ็บจนหายดี และมาถึงที่เกิดเหตุได้ทันเวลา ช่วยเหลือรอนกับเพื่อนอีกคนไว้ได้ ระหว่างทางกลับอาณาจักรเอล พวกเขาได้พบกับเอลที่ใช้เวทมนต์ได้ เขาชื่อมัลฟอย ด้วยความสามารถในการมองเห็นอดีตและอนาคต ทั้งสามคนจึงพาเขากลับไปยังอาณาจักร และเมื่อกลับมาถึงอาณาจักรเอลแล้ว แฮร์รี่ก็รีบตรงไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเตรียมรับการทดสอบ เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ภายในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มา เพราะนี่เป็นวิธีเดียวที่จะช่วยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่ถ้าการทดสอบล้มเหลว แฮร์รี่ก็จะตายยอ ทันที ต่อมาท่ามกลางสายตาของทุกคน แฮร์รี่ก็เดินเข้าไปอย่างเด็ดเดี่ยว แล้วภายในต้นไม้วิเศษนี้จะซ่อนความลับอะไรเอาไว้ เด็กสาวคนนี้แบกรับความหวังของเผ่าเอล ค่อยๆเดินเข้าไปในต้นไม้วิเศษ เพื่อเตรียมรับการทดสอบ เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์จากภายในต้นไม้วิเศษ แต่ถ้าหากเธอไม่ผ่านการทดสอบ แล้วทั้งทวีปจะกลายเป็นนรกบนดิน และแฮร์รี่ที่เดินเข้าไปในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ก็ได้พบกับดอกไม้ที่กล่าวไว้ในตำราเวทมนต์ แต่ทันใดนั้นดอกไม้ก็พ่นหมอกออกมา พาแฮร์รี่เข้าไปสู่ภวังค์ และบททดสอบของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คือรอนในภวังค์ เอส เอส เพื่อตัดทุกสิ่งที่สามารถส่งผลต่อความรู้สึกของเธอ แม้ว่าแฮร์รี่จะไม่เต็มใจก็ตาม แต่เพื่อความปลอดภัยของเผ่าพันธุ์ของเธอ เธอก็ยังคงต้องเก็บซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ และผ่านการทดสอบนั้นมาได้ เมื่อกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริง ฮาร์รี่ก็ได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาได้สำเร็จ ต่อไป ฮาร์รี่ต้องนำเมล็ดพันธุ์นั้นไปใส่ในไฟเอ็กของป้อมปราการบิเฟิร์ม จากนั้นก็นำเมล็ดพันธุ์กลับไปใส่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อีกครั้ง แต่ตอนนี้การเคลื่อนไหวทุกอย่างของพวกเขา ถูกดิโทจับตามองอยู่ ในเวลานั้นพอดีเฮอร์หมินจอมโจรได้รับคำสั่งจากหัวหน้า แอบลอบเข้าไปในวังเพื่อขโมยอัญมณีเอล ดังนั้นดิโทจึงแปลงร่างเป็นเฮอร์หมิน เตรียมที่จะลอบสังหารฮาร์รี่ ในขณะเดียวกัน มัลฟอยบังเอิญชนเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง ด้วยความสามารถในการมองเห็นอนาคต เขาเห็นภาพผู้หญิงคนนั้นถูก เอส เอส จับตัวไป เขาจึงรีบบอกผู้หญิงคนนั้นถึงสิ่งที่เขาเห็น แต่ผู้หญิงคนนั้นไม่เชื่อคำพูดของมัลฟอย คิดว่าเขาเป็นบ้า จึงหันหลังวิ่งหนีไป ส่วนมัลฟอยเพราะเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้หญิงคนนั้น รีบวิ่งไล่ตามไปทันที แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามที่ทำนายไว้ โชคดีที่มัลฟอยมาขัดขวางเฮอร์ไมโอนี่ปลอมได้ทันเวลา เมื่อเห็นว่าแผนลอบสังหารล้มเหลว ตัวแปลงร่างก็รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุทันที แปลงร่างเป็นทหารองครักษ์ในทางเดินที่ไม่มีคน หลบหนีการจับกุมได้สำเร็จ ส่วนเฮอร์ไมโอนี่ตัวจริงกลับถูกจับในฐานะผู้ลอบสังหาร ถูกขังอยู่ในคุก แต่แฮกริดรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขาพามัลฟอยไปที่ร่างของแฟนหนุ่มของแฮร์รี่ ให้เขาร่ายเวทมนต์อีกครั้ง เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากการตรวจสอบ แฮกริดรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของดิโท ดังนั้นเพื่อที่จะกำจัดเมตามอน แฮกริดใช้แฮร์รี่เป็นเหยื่อล่อ เพื่อล่อให้ตัวแปลงกายออกมา มันแปลงร่างเป็นรอน และกำลังจะทำร้ายแฮร์รี่ แฮกริดจึงเข้าไปหักคอมันทันที หลังจากจัดการกับปัญหาอันตรายนี้ได้แล้ว ทุกคนก็ออกเดินทางไปยังปราการหลบภัย โดยมีเฮอร์ไมโอนี่ที่ถูกจับกุมตัวไปด้วย เพราะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บอกแฮร์รี่ ว่ารอนกับเฮอร์ไมโอนี่คือคนที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เลือก ทั้งสามคนต้องเดินทางไปยังปราการหลบลมด้วยกัน และในขณะที่พวกเขาออกเดินทาง หัวหน้าคนพเนจรที่อยู่ไม่ไกลก็จับจ้องพวกเขาแล้ว หน่วยเอลฟ์กลุ่มนี้เพิ่งผ่านป่าแกรนมา ก็โดนกลุ่มคนพเนจรโจมตี หน่วยเอลฟ์ถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว ทุกคนถูกจับเป็นเชลย และหัวหน้าโจรก็ได้ครอบครองอัญมณีเอลฟ์ทั้งสามดวงตามที่ต้องการ จากนั้นก็ทิ้งเอลฟ์ทั้งหมดไว้ในดินแดนของหมาป่าปีศาจ ปล่อยให้พวกเขาเผชิญชะตากรรมกันเอง และพาเจ้าหญิงฮาร์รี่ผู้เลอโฉมไปด้วย ในขณะที่หัวหน้าโจรเกือบจะขืนใจเจ้าหญิงฮาร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ก็เข้ามาช่วยเหลือเจ้าหญิงฮาร์รี่ไว้ได้ อาจจะทนเห็นแฮร์รี่ถูกเหยียดหยามไม่ได้ หรืออาจจะเบื่อหน่ายการควบคุมของหัวหน้ามานานแล้ว เฮอร์ไมโอนี่จึงเลือกที่จะอยู่ข้างแฮร์รี่ หัวหน้าจึงกลายเป็นเชลยของทั้งสอง ส่วนพวกพเนจรข้างนอก ก็ถูกเฮอร์ไมโอนี่ใช้ยาสลบไปหมดแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ช่วย รอนและคนอื่นๆที่ติดอยู่ในเขตของหมาป่าออกมาได้อย่างปลอดภัย ทุกคนออกเดินทางไปยังปราการหลบลมอีกครั้ง ตอนกลางคืน พวกเขามาถึงปราสาทแห่งหนึ่ง กำลังจะเข้าไปพักผ่อน แต่กลับพบว่าปีศาจหัววัวเข้ายึดครองที่นี่แล้ว ทุกคนจึงต้องหนีไปก่อน มีองครักษ์สองคนต้องการเข้าไปขัดขวาง แต่ถูกปีศาจหัววัวใช้ขวานสองครั้งสังหารในทันที ตอนนั้น หัวหน้าอาสาออกไปสู้ ล่อมินิทอร์ไปในบึง แล้วก็คิดจะใช้ระเบิดจัดการมัน แต่น่าเสียดายที่ไม่ได้สร้างความเสียหายเลย ทุกคนจึงต้องรีบเปลี่ยนเส้นทาง เลือกเดินทางไปบนภูเขาหิมะที่อันตรายกว่า โชคดีที่เจอปราสาทเก่าแก่กลางภูเขา เจ้าของปราสาทหัวล้านให้การต้อนรับทุกคนอย่างอบอุ่น แต่เจ้าหัวล้านนี่ไม่ใช่คนดี เขาใช้ยาสลบกับทุกคน สายตาของเขาก็จับจ้องไปที่แฮร์รี่ผู้สวยงามทันที แต่เจ้าหัวล้านไม่ได้อยากเล่นไพ่กับแฮร์รี่ แต่เขาอยากจะเปิดหัวของเธอออกดู โชคดีที่รอนไม่ได้โดนยาสลบ เขาจัดการเจ้าหัวล้านและช่วยแฮร์รี่ได้ทันที แต่ในตอนนั้น มินิทอร์ก็ไล่ตามเอสมาอีกครั้ง หัวหน้าองครักษ์จึงพุ่งเข้าไปสู้ยอมสละชีวิต เพื่อถ่วงเวลาให้คนอื่นๆหนี เมื่อมาถึงริมหน้าผา หัวหน้าเผ่าและเฮอร์มินใช้เชือกไต่ไปยังฝั่งตรงข้ามก่อน เพื่อไม่ให้มินิทอร์ตามมาได้ หัวหน้าเผ่าจึงคิดจะตัดเชือกทันที โดยไม่สนใจว่าแฮร์รี่กับรอนยังมาไม่ถึง เฮอร์ไมโอนี่จึงรีบหยุดหัวหน้าไว้ และกลับไปอีกฝั่ง เพื่อช่วยทั้งสองคนข้ามหน้าผา แต่ในเวลานั้น มิโนทอร์ก็พุ่งเข้ามาอีกครั้ง และใช้ขวานเกี่ยวเชือกไว้ ทั้งสามคนจึงห้อยอยู่บนหน้าผา รอนรีบใช้เวทมนต์ท่าไม้ตายของเขา แต่มันไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าจึงตัดสินใจตัดเชือกทันที ทั้งสามคนตกลงไปในเหวลึก พร้อมกับมินิทอร์ในชั่วพริบตา ทั้งสามคนกำลังถูกมินิทอร์ไล่ล่า โชคร้ายที่พวกเขาห้อยอยู่บนที่สูงหลายหมื่นเมตร ทันใดนั้นเชือกก็ขาด ทั้งสามคนและมินิทอร์ตกลงไปในเหวด้วยกัน เมื่อรอนฟื้นขึ้นมาจากอาการหมดสติ เขาก็เห็นว่าปีศาจมิโนทอร์ถูกฆ่าตายไปแล้ว ก็ใครใช้ให้มันไม่มีบารมีของพระเอกล่ะ จากนั้นรอนก็มองไปรอบๆ แต่ไม่พบผู้หญิงสองคนนั้น เขาจึงรีบวิ่งไปที่ป่าเล็กๆข้างหน้า แต่กลับถูกเอลชายคนหนึ่งพุ่งเข้าใส่ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ชายคนนั้นยืนยันได้ว่าโรนเป็นเอล เขาจึงหยุดโจมตี หลังจากนั้นรอนก็ได้รู้จากปากของชายคนนั้นว่า แท้จริงแล้วดินแดนแห่งนี้เป็นเขตของนักล่าเอล หากมีเอลหลงเข้ามาแล้วถูกพวกเขาพบ ก็จะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม หูข้างหนึ่งของชายคนนี้ก็เพิ่งถูกนักล่าเอลตัดไป เมื่อรอนได้ยินเช่นนั้นก็ยิ่งกังวลเรื่องความปลอดภัยของแฮร์รี่และเพื่อนอีกคนมากขึ้น และในขณะนั้นแฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ที่เพิ่งตื่นขึ้นมา ก็ถูกนักล่าเอลสองคนพบเข้า ดังนั้นเกมไล่ล่ารอบใหม่จึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ระหว่างการหลบหนี ทั้งสองพลัดตกลงไปในห้องใต้ดิน หลังจากเดินสำรวจไปรอบๆ พวกเขาพบว่าที่นี่คือสิ่งก่อสร้างของมนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อน และไม่มีทางออกเลย ในขณะที่ทั้งสองกำลังปรึกษากันว่าจะออกไปได้อย่างไร กลุ่มนักล่าเอลก็ปรากฏตัวขึ้นจากฟากฟ้า และล้อมพวกเขาเอาไว้ ในตอนนั้น รอนและเพื่อนแอบเข้าไปในค่ายของนักล่า เพื่อสืบหาเบาะแสของแฮร์รี่ แต่เมื่อรอนเห็นนักล่าคนหนึ่ง ขณะที่พรานเตรียมที่จะเอาหูที่ถูกตัดของเขาไปเป็นกับแกล้ม เขารู้สึกว่าศักดิ์ศรีของตัวเองถูกเหยียบย่ำ จึงพุ่งเข้าไปต่อสู้กับพรานทันที แต่กลับถูกพรานสวนกลับจนล้มลงกับพื้น แย่แล้ว อีกหูข้างที่เหลือก็คงจะต้องเสียไปด้วย โชคดีที่โรนเข้ามาช่วยเขาไว้ทันเวลา ทำให้เขาสามารถรักษาหูข้างสุดท้ายนี้ไว้ได้ ต่อมา รอนก็ได้รู้ที่อยู่ของแฮร์รี่จากนักล่า ชายคนนั้นก็ช่วยมังกรคู่ใจของเขาออกมาได้ อีกด้านหนึ่ง แฮร์รี่และเฮอร์ไมโอนี่ที่ถูกล้อมด้วยนักล่า ต่อสู้กลับ จัดการนักล่าเอลไปได้หลายคน แต่สุดท้ายก็ถูกผมแดงจับได้ ทันใดนั้นรอนก็มาถึงพอดี รีบพาแฮร์รี่หนีไปทันที แต่ไอ้หัวแดงยิงธนูแสงทะลุเมฆทำให้เฮอร์ไมโอนี่ล้มลงกับพื้น เหล่านักล่าเอลกรูกันเข้ามา ทำอะไรไม่ได้ รอนจึงต้องพาแฮร์รี่หนีไปก่อน หลังจากนั้นชายคนนั้นก็บอกลารอน ก่อนไปเขาบอกกับรอนว่า พวกพรานเอลจะไม่ทำร้ายเฮอร์ไมโอนี่ เพราะเธอเป็นมนุษย์ และดูเหมือนว่าพวกพรานจะพาเฮอร์ไมโอนี่ไปยังดินแดนของมนุษย์ อาจจะเพื่อขายเธอให้กับมนุษย์คนอื่น พวกนายลองไปดูก็ได้ พูดจบเขาก็จากไป และพวกพรานก็พาเฮอร์ไมโอนี่ไปจริงๆ มาถึงยังที่ตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้เฮอร์มินรู้สึกเหลือเชื่อคือ ที่นี่ควรจะเป็นเขตแดนของโท ทำไมมนุษย์ถึงสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ที่นี่ หงเหมาที่อยู่ข้างๆไม่ได้สนใจเฮอร์มิน แต่กลับขับรถต่อไปข้างหน้า ผู้หญิงคนนี้ถูกนักล่าขายให้กับชายคนนี้ ขายให้กับผู้ชายคนนี้ที่อยู่ตรงหน้า ชายคนนั้นได้ช่วยรักษาบาดแผลให้เฮอร์มินด้วยความเมตตา หลังจากที่เฮอร์มินฟื้นตัวแล้ว เธอก็ได้พบเห็นภาพแห่งความสงบสุข ทุกคนต่างมีรอยยิ้มแห่งความสุข ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮอร์มินไม่เคยเห็นมาก่อน เธอจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยอย่างมากว่า ที่นี่เป็นถิ่นของโทแท้ๆ พวกคุณใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้อย่างปลอดภัยกันได้อย่างไร แล้วจะไม่โดนโทโจมตีเหรอ ชายคนนั้นไม่ตอบ แต่พาเฮอร์มินไปยังทุ่งหญ้าโล่งกว้าง แล้วหยิบปืนลูกโม่ออกมาจากกระเป๋ากางเกง นี่คือสิ่งที่เขาเจอในซากปรักหักพังของมนุษย์ มันก็คือสิ่งนี้แหละ ที่ทำให้พวกเขาในดินแดนของโท มีที่ยืน กลางคืน ชายคนหนึ่งจัดงานปาร์ตี้ ท่ามกลางเสียงเพลงที่สนุกสนาน เฮอร์ไมโอนี่กำลังเพลิดเพลินไปกับมันอย่างเต็มที่ และในขณะนั้น รอนกับเพื่อนแอบเข้ามา และพบเฮอร์ไมโอนี่พวกเขาต้องการพาเธอออกไป แต่เฮอร์ไมโอนี่กลับรู้สึกว่า ควรจะอยู่กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ที่นี่แหละคือที่ที่เธอควรอยู่ เมื่อเห็นว่าเกลี้ยกล่อมไม่ได้ รอนกับเพื่อนอีกคนจึงต้องไปก่อน แล้วค่อยคิดแผนกันอีกที แต่กลับถูกชายคนนั้น จับได้ว่าพวกเขาเป็นเอลฟ์ ภาพตัดไป เฮอร์มินกำลังจะกลับห้องเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า ชายชราคนหนึ่งนั่งรถเข็นเรียกเธอไว้ และบอกเฮอร์มินว่า ในค่ายนี้ไม่มีคนดีแม้แต่คนเดียว พวกเขาสามารถใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในดินแดนของโทได้ ไม่ใช่เพราะอาวุธปืน แต่เป็นเพราะทุกเดือนพวกเขาจะสังเวยคนเป็นๆให้กับโท หลังจากที่เฮอร์มินฟังจบ ฉันไม่ได้เชื่อคำพูดของชายชราในทันที แต่กลับไปหาผู้ชายคนนั้น แล้วฉวยโอกาสตอนที่เขาไม่ทันระวังตัวแย่งปืนมา เพื่อพิสูจน์คำพูดของชายชรา แต่ผู้ชายคนนั้นกลับคิดว่าเรื่องที่จับตัวโรนกับเพื่อนอีกคนถูกเปิดโปง จึงเผลอสารภาพออกมาว่า จะนำโรนกับเพื่อนไปบูชายัญให้กับโท เฮอร์ไมโอนี่จึงรีบรุดไปช่วยทั้งสองคนทันที ในจังหวะที่โทกำลังจะกินรอน เฮอร์ไมโอนี่ก็มาถึงทันเวลาพอดี ยิงโทเพียงนัดเดียวก็จัดการมันได้ ทั้งสามคนเดินทางไปยังปราการหลบภัยอีกครั้ง และจุดหมายต่อไปของพวกเขาก็คือจุดหมายปลายทางของการเดินทางครั้งนี้ แต่ระหว่างทางพวกเขาต้องผ่านค่ายของโท โชคดีที่ทั้งสามคนใช้ท่อเดินทางผ่านไปได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพวกเขาก็มาถึงห้องห้อง หนึ่งบนกำแพงมีลวดลายของไฟและเลือดสลักอยู่ และหลังจากที่เฮอร์มินเห็นลวดลายนี้ เธอก็เปิดตาที่สามขึ้นมาทันที แล้วก็สลบไปในทันที เมื่อเธอฟื้นขึ้นมา ก็มีภาพความทรงจำมากมายผุดขึ้นมาในหัว ราวกับจะบอกเฮอร์มินว่า มีเพียงเธอเท่านั้นที่สามารถนำทางไปสู่ไฟและเลือดได้ ต่อมา เฮอร์มินรู้สึกเจ็บแปลกๆไปทั่วร่าง เห็นเพียงลวดลายแปลกๆปรากฏขึ้นบนผิวหนัง นี่มันอะไรกัน ดูดีๆ บนผิวหนังของเด็กผู้หญิงคนนี้ จู่ๆก็มีรอยสักแปลกๆมากมายปรากฏขึ้นมา และภายใต้รอยสักที่ฉูดฉาดเหล่านี้ ซึ่งซ่อนแผนที่ไปสู่ดินแดนเพลิงโลหิตเอาไว้ เฮอร์มินใช้แผนที่จากรอยสัก พาทั้งสองคนไปถึงทางเข้าดินแดนเพลิงโลหิตได้อย่างรวดเร็ว แต่ในขณะที่ทั้งสามคนกำลังหาทาง เปิดทางเข้าสู่ดินแดนเพลิงโลหิต ผู้พิทักษ์ดินแดนเพลิงโลหิตสองคนก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน ผู้พิทักษ์ใช้ทักษะสะกดจิตทันที ทำให้แฮร์รี่และเฮอร์มินเริ่มทะเลาะกัน รอนรีบเข้าไปห้ามทัพ แต่กลับเผลอไปบาดมือของเฮอร์ไมโอนี่เข้า แต่แล้วเรื่องมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เลือดที่ไหลออกมาจากมือของเฮอร์ไมโอนี่ค่อยๆลอยเข้าไปในสวิตช์ข้างๆ เธอจึงเดินเข้าไปเติมเลือดเพิ่ม ทันใดนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ประตูทางเข้าที่เต็มไปด้วยเลือดและไฟก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า วิธีการเปิดใช้งานเปลวเพลิงโลหิตนี่เอง ต้องใช้เลือดสดของเฮอร์ไมโอนี่เป็นเชื้อเพลิง แฮร์รี่ที่อยู่ข้างๆเห็นดังนั้นจึงรีบพุ่งเข้าไปในเปลวเพลิงโลหิตทันที แต่ถูกผู้พิทักษ์สองคนขวางเอาไว้ รอนจึงรีบไล่เวทมนต์ใหญ่ จัดการผู้พิทักษ์ทั้งสองคนในพริบตา แฮร์รี่จึงฉวยโอกาสวิ่งเข้าไปในเปลวเพลิงโลหิต แต่เฮอร์ไมโอนี่ก็หมดสติไปเพราะเสียเลือดมาก ทางเข้าสู่เปลวเพลิงเบื้องหน้าก็ปิดลงในทันที ในตอนนั้น แฮร์รี่ที่เข้าไปในเปลวเพลิง กลับได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนเขาไม่มีผิดเพี้ยน และผู้หญิงคนนี้แท้จริงแล้วก็คือร่างต้นของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้หญิงคนนั้นบอกกับแฮร์รี่ว่าเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีอยู่จริง และตลอดการเดินทางของแฮร์รี่ล้วนเป็นบททดสอบจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่มีต่อเธอ เพราะแท้จริงแล้วเมล็ดพันธุ์ก็คือตัวแฮร์รี่เอง มีเพียงเธอเท่านั้นที่เลือกเสียสละตัวเอง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จึงจะฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ในเวลานั้น รอนที่อยู่ข้างนอกใช้เวทมนต์รักษาเฮอร์ไมโอนี่จนหายดี เธอใช้เลือดเอ็กเปิดประตูไฟโลหิตอีกครั้ง และเมื่อแฮร์รี่ออกมาจากเปลวเพลิง เขาก็รีบเข้าไปกอดคนทั้งสอง และยิ้มพลางโกหกว่าเขาได้รับเมล็ดพันธุ์ที่ผ่านการชำระล้างด้วยเปลวเพลิงมาแล้ว เพียงแค่นำมันไปใส่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ วิกฤตทุกอย่างก็จะคลี่คลาย ดังนั้นทั้งสามคนจึงรีบเตรียมตัวกลับไปยังพระราชวัง แต่ระหว่างทางกลับ แต่พวกเขากลับถูกเผ่าโทไล่ล่า ทั้งสามคนพยายามปิดประตูเพื่อสกัดกั้น แต่ประตูกลับติดและไม่สามารถเลื่อนลงมาได้ ในช่วงเวลาคับขัน เฮอร์มินก็พุ่งเข้าไป ใช้มีดบินจัดการโทที่ไล่ตามมาเป็นตัวแรก จากนั้นก็หันกลับมาฟันโซ่ตรวนของประตู ขังตัวเองไว้กับโทข้างใน สร้างโอกาสให้โรนและเพื่อนอีกคนหนีไปได้ เพื่อความปลอดภัยของเผ่าเอลและทั้งทวีป สองคนนี้ขายเพื่อนอีกแล้ว ทิ้งเฮอร์ไมโอนี่ไว้สู้กับโทเพียงลำพัง ในขณะเดียวกัน เมื่อใบไม้ใบสุดท้ายบนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ร่วงหล่น โวลเดอร์มอร์ที่ถูกผนึกไว้ก็ เรียกเหล่าทหารปีศาจมารวมตัวกัน เปิดฉากการโจมตีอาณาจักรเอล นี่คือสงครามระหว่างเอลและปีศาจ จอมมารโวลเดอร์มอร์ นำทัพปีศาจกว่าล้านนายบุกลงใต้ เตรียมกวาดล้างอาณาจักรเอลที่ผนึกตนไว้หลายพันปี และเผ่าเอลก็เตรียมพร้อมรับมือกับศัตรูที่แข็งแกร่งแล้ว กองทัพของทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือดในป่าเอล แต่เนื่องจากเอลใช้เวทมนต์ไม่ได้ และความสามารถในการรบเดี่ยว ก็สู้เผ่าปีศาจที่แข็งแกร่งไม่ได้ ดังนั้นจึงตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างรวดเร็ว เผ่าเอลถูกตีจนถอยร่นไปเรื่อยๆ ได้แต่ตั้งรับอยู่ด้านนอกวิหาร โชคดีที่โรนและแฮร์รี่รีบกลับมาทันเวลา ตอนนี้ถ้าแฮร์รี่สามารถฟื้นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จ สถานการณ์การรบก็จะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้ แต่ทว่าในตอนนั้นโวลเดอร์มอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นนอกวิหาร และหยุดแฮร์รี่ไม่ให้เข้าไปในวิหารทันที เมื่อแฮกริดเห็นดังนั้น เขาก็พุ่งเข้าไปสกัดโวลเดอร์มอร์เพื่อสร้างโอกาสให้แฮร์รี่ทั้งสองเข้าไปในวิหาร แต่แฮกริดก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโวลเดอร์มอร์ เขาถูกโวลเดอร์มอร์ใช้คาถาพิฆาตจนล้มลงกับพื้น เมื่อรอนเข้าไปในวิหาร เขารีบเร่งให้แฮร์รี่รีบนำเมล็ดพันธุ์ออกมาเพื่อชุบชีวิตต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ในตอนนั้นแฮร์รี่ก็เปิดเผยความจริงออกมา แท้จริงแล้วไม่มีเมล็ดพันธุ์อะไรเลย เพราะเมล็ดพันธุ์ที่แท้จริงก็คือตัวเขาเอง เขาต้องเสียสละตัวเองเพื่อชุบชีวิตต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อรอนได้ยินดังนั้นก็ตกตะลึง เพราะเขาไม่อยากเห็นแฮร์รี่ที่รักจากไป ในขณะที่ทั้งสองกำลังอึกอักกันอยู่ ประตูใหญ่ก็ถูกพังเข้ามาอย่างกระทันหัน แฮกริดถูกโจมตีจนบาดเจ็บสาหัส เมื่อรอนเห็นดังนั้นก็กำหมัดแน่น ร่ายเวทมนต์เพื่อต่อต้านโวลเดอร์มอร์ แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของโวลเดอร์มอร์ ไม่มีทางเลือก เพื่อความปลอดภัยของทั้งทวีป แฮร์รี่ทำได้เพียงยอมรับชะตากรรมอันโหดร้าย และเดินเข้าไปในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเอง ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้น ในที่สุดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กลับมาเกิดใหม่ เหล่าปีศาจทั้งหมดก็กลายเป็นควันจางหายไปในพริบตา และถูกผนึกโดยต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นใบไม้อีกครั้ง ในขณะที่โวลเดอร์มอร์ถูกต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กดข่มไว้ แฮกริดก็ใช้ท่าไม้ตาย ผนึกปีศาจกระหายเลือดจัดการเขา สงครามก็จบลง ความสงบสุขกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินอีกครั้ง และหลังจากนั้น รอนก็ออกเดินทางไปช่วยเฮอร์ไมโอนี่เพียงลำพัง เพราะแฮร์รี่กลายเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว คงปล่อยให้เขาเป็นโสดไปตลอดชีวิตไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าจบซีซั่นหนึ่ง